ฉายายอดมวยอมตะคือสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างดี ถึงความยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหนือกาลเวลา ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน ดังเช่นเรื่องราวบนสังเวียนผืนผ้าใบของวิชาญน้อยพรทวี หรือวิชาญน้อยเพชรยินดี สุดยอดตำนานนัก muaythai ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ในทุกๆเส้นทางที่เขาเลือกเดินในชีวิต แม้มีจุดเริ่มต้นที่ยากลำบาก แต่ก็ต่อสู้ฝ่าฟันจนมายืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาชีพพ่อค้ากำปั้น เจ็ดแปดเก้า Story ขอร่วมไว้อาลัยและส่งท้ายดวงวิญญาณของวิชาญน้อย โดยการนำเสนอเรื่องราวชีวิตของยอดมวยอมตะที่ควรค่าแก่การยกย่องและยึดถือเป็นแบบอย่าง ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆแฟนมวย กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า วิชาญน้อยมีชื่อจริงว่าชูชีพเอี่ยมเอิบ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภูมิลำเนาดั้งเดิมเป็นคนอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี แต่ต่อมาย้ายมาเติบโตที่จังหวัดนนทบุรีตามคุณพ่อ ชีวิตของวิชาญน้อยไม่ได้เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรกเริ่ม เขากำพร้าคุณแม่ตั้งแต่เยาว์วัย เพราะบิดามารดาหย่าร้างแยกทางกัน วิชาญน้อยจึงต้องดิ้นรนต่อสู้และแสวงหาโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเอง สำหรับเด็กชายวัย สิบสาม ปี ณ เวลานั้น muaythai ถือเป็นงานเพียงไม่กี่อย่างที่เด็กอายุน้อยจะสามารถทำเงินทำทองได้ วิชาญน้อยเริ่มต้นชก muaythai ในงานวัด ไฟแรกเขาได้ค่าตัวเพียง ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ โดยมีเฉลียวทินโมลาเป็นครูคนแรก ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ โดยใช้ชื่อว่าวิชาญน้อยศรีเมืองนนท์ สังกัดอยู่ที่ค่ายศรีเมืองนนท์ ต่อมาภาคหลังก็ย้ายมาโด่งดังกับค่ายมวยพรทวี วิชาญน้อยเป็นมวยที่ฉลาดหลักแหลม ไหวพริบปฏิภาณดี เป็นมวยจังหวะฝีมือที่เก่งเกินวัยมาตั้งแต่แรก จึงมีรายการให้เขาได้เดินสายเก็บประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง จนมาถึงจุดที่เขาปราบคู่ชกมาหมด หลายคู่ต่อกรด้วย หาตัวสู้ไม่ได้แล้ว จึงไม่แปลกที่ชื่อเสียงของวิชาญน้อย จะดังไกลถึงหูเหล่าโปรโมเตอร์นครบาลที่ต่างอยากได้ตัววิชาญน้อยไปต่อยในเวทีมาตรฐาน และเพียงเวลาไม่นานนักหลังเข้ามาต่อยเมืองกรุง วิชาญน้อยก็ขึ้นชั้นจากมวยดาวรุ่งสู่นักชกแม่เหล็กที่แฟน muaythai ทั่วประเทศอยากดูเขาชกมากเหลือเกิน เพราะเขาโชว์ทั้งศิลปะแม่ไม้ muaythai ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นมวยจังหวะฝีมือที่ออกอาวุธได้เนียนตาสวยงาม แต่เปี่ยมไปด้วยชั้นเชิงและความอันตรายที่ยากจะหาใครทำได้เช่นเขา ชื่อเสียงของวิชาญน้อยจึงฮอตฮิตติดตลาด ถึงขนาดที่ว่าขึ้นรายการชกวันไหน วันนั้นสนามแทบแตก เพราะแฟนมวยจะเข้ามาอัดกัน ซื้อตั๋วเต็มความจุตลอด ไม่ว่าจะที่เวทีมวยลุมพินี หรือเวทีมวยราชดำเนิน วิชาญน้อยก็เรตติ้งดีทุกสังเวียนที่เขาปรากฏตัว ประสบความสำเร็จในเส้นทางนัก muaythai อย่างมาก ได้แชมป์มาครองถึง สาม เส้น สอง เวที เริ่มจากคว้าแชมป์รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ทั้งที่เวทีมวยลุมพินี และเวทีราชดำเนินในรุ่นเดียวกัน รวมถึงยังข้ามรุ่นมาคว้าแชมป์รุ่นจูเนียร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ของเวทีมวยราชดำเนิน วิชาญน้อยยังเคยปราบบรรดาโคตรนักชกยุคทองของวงการ muaythai ไม่ว่าจะเป็นพุทธล้อเหล็ก ดีเซลน้อยชอธนสุการ แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ วิชิตลูกบางป่าซอย ณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิต เผด็จศึกพิษณุราชัน ผุดผาดน้อยวรวุฒิ ทำให้วิชาญน้อยก้าวไปอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพนัก muaythai ยุคนั้น พอได้รับค่าตัวสูงสุดถึง สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นค่าเงินสมัยเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนหากเปรียบเป็นยุคนี้ วิชาญน้อยก็คงเทียบกับเงินแต่หลายล้านบาทเลยทีเดียว เพราะวิชาญน้อยเป็นนักมวยต่อยสนุก ฝีมือสวยงาม มันสมองมวยเป็นเลิศ แฟนๆจึงรักและให้ความนิยมอย่างสูง วิชาญน้อยยืนหยัดอยู่บนเส้นทางอาชีพนักชกมายาวนานกว่า สอง ทศวรรษ เคยครองเข็มขัดเวทีมาตรฐานยาวนานถึง ห้า ปี โดยไม่เสียแชมป์เลยเพราะไม่มีใครมาโค่นได้ นั่นจึงเป็นที่มาของฉายายอดมวยอมตะ นอกจากนี้วิชาญน้อยยังรักษามาตรฐานการชกไว้ได้อย่างดีเยี่ยม จนถึงวัย สามสิบสี่ ปี ที่เขาตัดสินใจแขวนนวม วิชาญน้อยก็ยังเป็นมวยเก๋าที่เปี่ยมไปด้วยพิษสง จนได้รับฉายาอื่นๆ ทั้งเฒ่าสารพัดพิษ รวมถึงฉายาสุภาพบุรุษสังเวียน อันบ่งบอกได้ถึงความมีน้ำใจนักกีฬาของวิชาญน้อยโดยในช่วงบั้นปลาย วิชาญน้อยได้ย้ายจากค่ายพรทวีมาอยู่ค่ายเพชรยินดี และอยู่กับเสี่ยเนาวิรัตจนถึงฉากสุดท้ายในอาชีพพ่อค้ากำปั้น หลังแขวนนวม วิชาญน้อยก็นำเงินที่จากการต่อยมวยมาต่อยอดธุรกิจ ทั้งการค้าขาย อสังหาริมทรัพย์ จนกลายเป็นเศรษฐีที่มีกิจการหลักร้อยล้านหลายแห่งวิชาญน้อยจึงมีชีวิตในบั้นปลายที่สุขสบาย เพราะรู้จักวางแผนเก็บเงิน วางแผนการลงทุน จนสามารถบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ เพราะโรคไตวายได้คลาชีวิตของวิชาญน้อยพรทวี ที่ลาจากโลกไปด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ และเหลือเรื่องราวเก่าๆ ที่นำมาเล่าขานได้ไม่รู้จบ ของนักชกที่ได้สมญานามว่ายอดมวยอมตะ หนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ วิชาญน้อยพรทวี จบไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ดแปดเก้า Story เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย และหากผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า